นะค้นหาเด้อพี่น้อง เอา รัฐบาลใครเล่นตัวไหนตัวไหนมาแรงเอามา แลกเปลี่ยนความคิดกัน นะตัวใดดีผู้ใดฟันว่าจังใดพี่น้อง แต่ก็จะได้ทบทวนกัน ว่าอาจารย์มักตัวใด นะครับชอบ นะที่ซื้อลอตเตอรี่หนักนะอาจารย์เด่นไปแปดและเก้าดอกอาจารย์หลักแปด มักอยู่แปดห้าแปดหก หลักเก้าชอบเก้าห้าเก้าหก และก็ว่าอัดแปดเก้าเพราะเป็นเลขทะเบียนรถของเท่านั้นแค่นี้ เนี่ยนะครับ มันเบาโชว์ก็สิ ผิดอีกบ่บ่ล่ะก็ <laughs> ซื้อหลายพี่น้อง ลอตเตอรี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาเข้ามาเบา นะอุ้มปุ่มอยู่นี่หอบหนึ่ง อันนี้ตามที่บอกนั่นแหละ มักเก้า แปด ก็เลยจำมามัดกันนั่นแหละตัวเด่น นะครับ เก้าห้ามาแรงกันนะเพราะซื้อมัก แปดศูนย์ป่ะ <laughs> มีศูนย์ใช่ นะ ออมสิน ใครเอาออมสินบ้างเนี่ยยังเอาออมสินเพิ่งจะลงให้แนวทางเนาะ ออมสินเดี๋ยวเด้อใครจะเอาเนาะ อย่าแวบๆเอาอยู่ในนี่วะล่ะอาจารย์ทำผิด เออมันนี้อัพขึ้นมาเดี๋ยวเด้อทุกคน ออมสินอาจารย์เออเดี๋ยวนะนี่ นี่เด้อออมสิน ผิดกฎป่ะล่ะเห็นมาทุกคน มาบล็อกอีกไม่ได้เด้อเอารีบๆเด้อทุกคน นี่แหละออมสินนะ แคนแคน <laughs> อ่ะส่วนแนวอื่นมาให้เด้อเดี๋ยวมันผิด เพราะให้ลงไปแล้วนะเดี๋ยวออมสินยังไม่ให้เพราะหวยใบฟ้ามันก็อยู่ในตรงนั้นอยู่แล้วเห็นว่าพี่น้อง เดี๋ยวที่ผิดกฎเขาอีกเดี๋ยวก็สิออกว่าอะไรอีก อ่ะฝันว่าขับรถชนคนตายทะเบียน สามห้าสามห้าอาจารย์ไรว่าปีนี้ไม่ออกสามห้า เพราะเป็น เมื่อเลขที่ห้าสิบ ห้าสิบสามเนี่ยพี่น้องบ้านเลขที่ไหลมาตลอด รถของอาจารย์มันหกห้าสามสื่อวังหันกับหาสามมันไม่ออกห้าหกสาม มอไซค์ เมื่อได้ซื้อสามตัวนะครับ ก็เลยบ่ซื้อมันออกก็ออกซะ นะครับก็อาจจะเป็นออมสินนะคุณเมียนคิดว่าห้าเนี่ย นะหรือไปก็ไปไปหลักหน่วยของ บน หรือล่างประมาณนั้นได้อยู่ หลักสิบคง บ่แม่น งวดที่แล้วออกรถอาจารย์ใช่ไหม เออ ออกเลยสามตัว <laughs> มันออกหกเออมันทะเบียนรถมันหกห้าสาม แต่มันออกเท่าไหร่ล่ะ ห้าหกสามเนาะ เออห้าหกสามอาจารย์ซื้อห้าสามเยอะ ว่าอะไร นะครับ แต่ นะลองดูทะเบียนรถเนี่ยมันอยู่ในเดี๋ยวนะอาจารย์เคยลงไว้ไหมเนาะไม่มีสำไม่อยู่นี่ไม่มี นะครับอยู่นี่ไม่มี เออมันอยู่ที่เครื่อง ทะเบียนรถของอาจารย์ รถยนต์ใครพอรู้บ้างใครใครจำได้บ้างเนาะพี่น้อง <laughs> ใครจำ เออเลขธูป เลขธูปเมื่อวันพระที่ผ่านมาเดี๋ยวจะไม่ได้ให้เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ไม่ได้อัพขึ้น เห็นว่าพี่น้อง มันมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะกลับดีกว่า มากลับมันเห็นบ่หรอ ลองพิมพ์กันนะพี่น้อง เห็นเป็นอีหยัง พิมพ์พิมพ์เด้อพิมพ์เด้อ ท้าทายอีกแล้วว่าโดนบล็อกอีก ติดแดงอยู่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นว่าเอาพิมพ์เนี่ย เห็นเป็นอีหยังเนี่ย อันนี้เพิ่งจะให้ นะเลขธูป เห็นว่า เออนะครับพิมพ์หน่อยอันนี้เลขธูปยังไม่ได้ให้ นะครับ และทะเบียนรถยนต์ตัวเองใครรู้ทะเบียนรถอาจารย์บ้างนะทุกคน มันจะขนขนน้ำเนี่ย <laughs> ขนน้ำไปวัดนี่เห็นไหมทะเบียนรถ เจ็ดเจ็ดมันออกไปแล้ว เห็นไหมล่ะทุกคน ทะเบียนเจ็ดเจ็ดแปดเก้า เหลือ เจ็ดแปด กับแปดเก้ายังไม่ออก เก้าเจ็ดเนี่ยกับหมักอยู่ในรถนี่แหละ วันนี้ชอบสี่ว่ะมันมาเลยเด้ มาวังหันเนี่ย พี่น้องสปป.ลาวน่ะ <laughs> นะ มันมาเนี่ยวังหันนะนะครับสองสองทุ่มนะ หกสี่เจ็ดเนี่ยนะมาแล้วสี่เจ็ดนะ นะ มาแล้วนะครับ วันนี้เรามาดู พรุ่งนี้ วัน อังคาร นะครับวันอังคาร ผมไม่ได้เอาสมมติมานะครับ วันอังคารเนี่ยดูสถิตินะถ้าเลขมันไหลมันอาจจะไหลไหลเก้านี่แหละคิดว่าเมื่อกี้มัน เราไปเปิดขึ้นมาเลขขึ้นมาอีกครับ เอ ไอ ให้จับอยู่ก็เลยไม่อยากเนาะ เราจะมาไทยอีกบ่ มากับบ่นั่นเนี่ยพี่น้องกับบ่คือแล้วจับมือกับปอกนั่นแล้วหกหก หกสี่เจ็ด อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนั่นแหละนะทุกคนแต่ที่แน่ๆมันอาจจะอั้นเหมือนกันนั่นแหละ พวกเนี่ย มันรู้ว่าลาวกับไทย แต่ก็มั่นใจในในชุดนี้แหละนะที่ที่ให้ไป นะครับในหลักแปดหลักเก้าคิดว่าประมาณนี้นะ ลองลองเบิ่ง พอดีผมฝันหกสี่สาม หกสี่สามก็เป็นเลขธูปเนาะที่ให้ไปเมื่อกี้เนาะเลขธูป วันพระเนี่ย ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อพี่น้อง นะครับเพิ่นให้โชคให้ลาภ นี่มี นี่แปดสี่สาม เห็นบ่ล่ะ ของกับท่านในสื่อหรอก <laughs> ยากอยู่นะครับเพราะว่ามันสิ้นเดือนการยุ่งยากกับทำ บัญชียังไม่เสร็จให้ฝ่ายบัญชีเขารวบรวม ยุ่งยากอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับใกล้เคียงกับเลขธูปเลยก็ลองลองเอาพิจารณาอะไรก็เป็นไปได้หมดนะ นิดนิดหน่อยหน่อย ออมสินค่ะให้ไปแล้วเนาะทุกคนนะไม่เห็นเลยค่ะคือไม่เห็นอหย่างเนาะเนาะ รัฐบาลก็ลงให้แล้วก็แชร์มาลงไปกระโดดเลยเนี่ยพี่น้องเป็นคลิปแบบเป็นรูป หมุน จิตจัดจิตจัดนั่น <laughs> สิให้อีกก็ปะไทย มานานนะเพราะว่า อันนี้เป็นการพูดคุยกันเปิดการมองเห็นเนาะตอนนี้ไลฟ์มาประมาณสี่สิบกว่านาทีแล้วเอาสักประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณเราห้าสี่และสี่เจ็ดเออ ก็ลองเนาะ พิจารณาดูแล้ววันพุธ ก็จะลงในรูปแบบเดิมนี่แหละนะครับเพื่อ ป้องกันการบล็อกตัวเองถ้าบล็อกก็คือทิ้งเลยเนี่ยเขาตัด